ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณครับ
พบกันเป็นประจำครับ นอกจากสูตรอาหารแล้ว เวลาไปจังหวัดใดก็มีสถานที่รับประทาน มีปัญหาก็ถามเราได้ ปลดทุกข์ได้ด้วย มีที่ไหน
ใช่
ไม่ปวดทุกข์เรื่องเดียวก็ไปซ่วมมาดิ
นอกจาก ไปห้องน้ำก่อน
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
นอกจากครัวคุณต๋อย
ใช่ไปเที่ยวตามที่ต่างๆก็ถ่ายรูปไปด้วยนะครับเป็นที่ระลึกตัวเองด้วยถ่ายรูปเนี่ยให้มองกล้องนะครับแต่ถ้าไม่อยากเสียหัวใจทั้ง4ห้องอย่ามองพวกเรา
นะ
ไม่ต้องห่วงเลยเขามองทุกวันเลยเขาไม่เคยเสียมาเลย
ครับ โอ้ย โอ้
โอ้เศร้าจริงเศร้าจริงชีวิตก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ
โห
ครับ
ท่านก็จะต้องเก็บหัวใจของท่านให้คนที่ท่านรักที่สุด อย่างเช่นวันนี้เขาก็มีปัญหาเข้ามา
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็เรื่องเกี่ยวกับอย่างนี้แหละครับ
อ๋อครับ
ครับ
คนเราอะนะฮะ
สวัสดีครับ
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 พิธีกรมากความสามารถทั้งสี่ท่าน
โอ้โห
โอ้ยหยอกกันอีกแล้ว
บ้าอย่าพูดอย่างนี้สิ
ทำไมล่ะฮะ
หลักฐานมันทนโทษ
ผมชอบพวกคุณ มากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
และรายการของคุณนี่ผมชอบมากจริงๆครับ
ครับ
พวกคุณเก่งมากๆผมมีลูกชายคนเดียวแกเป็นเด็กร่าเริง
อ๋อ
และแก่นกะโหลกมากครับ แต่แปลกอย่างหนึ่งคือชอบคิดอะไรที่มันเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา
เรียกว่าแผลง
คิดแผลงๆคิดแปลกๆไม่รู้ได้นิสัยนี้มาแบบมาจากไหน วันก่อนผมแอบเห็นการบ้านของแก ครูก็บอกว่าให้นักเรียนเติมคำคล้องจองให้สัมพันธ์กับคำที่กำหนดให้
อ๋อ
ตัวอย่างคำที่ให้นะครับอย่างช่วยกันวันละนิด
จิตแจ่มใส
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 หรือไม่ก็ชุบชีวิตสิ่งแวดล้อม อะไรอย่างนี้แต่ดูลูกผมเติมนะครับ ข้อแรก เขาบอกว่าออกกำลังกายวันละนิด
จิตแจ่มใส
แค่คิดก็ง่วงแล้ว
ไอเด็กคนนี้
แก่นกะโหลกจริง
โอ้
สองร่วมใจปลูกป่า มันตอบเลยผลิตกัญชาและฝิ่น
โอ
อ้าย
้ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ข้อสาม อ่านหนังสือวันละหน้า มันต่อเลยเล่นยาบ้าวันละเม็ด
โอ้โห
ติด
อันนี้ก็แหมนี่ตายตั้งแต่หน้าสามแล้ว
อันนี้ก็ไม่ดี
ติดคุกด้วย
ข้อสี่เขาบอกรักพ่อรักแม่ มันต่อเลยว่ารักแร้โลออน
ไอ้อย่างนี้มันยังออกไปทางตลกนะ
ข้อห้าชีวิตสดใส มันบอกพอเธอไปก็มืดมน
โอ
นี่แนวหวาน
้
ข้อสุดท้ายมันบอกปิดน้ำปิดไฟมันบอกปิดทำไมบ้านผมรวย
โอ้
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่เด็กเขาคิดเรื่องคำคล้องจองเฉย
เจริญละ ครับ ครับ
ใช
อาจจะเป็น่เรื่องราวสนุกสนุก
ครับ
หลาน
ที่เขียนไปอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องจริง
คงไม่มีจิตใจอย่างนั้นหรอกเพราะ
ใช่ใช่
ใช่
ว่าถ้าเกิดคิดจะไปปลูกฝิ่นกัญชา หนูเอ๋ยที่ไปของหนูมีชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับนั่นก็คือคุกคุกคุกไอเป็นคุกเลยฮะ
เห็นไหม ไม่ได้ลูกอย่าเดี๋ยวมันจะไปติดคุกนะครับไม่ควรจะทำนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ย
แล้วก็ถามอะไรมา
พอคุณพ่อเขาถามมาว่าวิธีการเหมือนกับลวกหอยแล้วให้แกะหอยง่ายๆทำยังไงดี
ทาง
ทั้งเลือกและทั้งลวกด้วยใช่ไหม
ใช่
เอาเลือกด้วยลวกด้วย
ได้จริงๆแล้วบอกจริงๆนะอย่างเรากินหอยแครงกันเนี่ยจริงๆความสะอาดสกปรกเนี่ยบางทีก็ต้องคำนึงนะ
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็วิธีที่จะทำแล้ววิธีที่จะเลือกหาซื้อว่ามันสดไม่สดอะไรยังไงก็ตามวันนี้บังเอิญเราไปได้ข้อมูลนี้มาคุณณวัฒน์เชิญครับ
ครับเหมือนเส้นผมบางภูเขาผมว่าทุกท่านรู้จักดีและเคยทำแต่ที่แน่ๆวิธีการเลือกหอยแครงให้มันสดง่ายๆเลยให้ดูจากฝาหอยถ้าอ้าออกมานิดหน่อยแตะเข้าไปแล้วฝาหอยนั้นหุบทันทีแสดงว่ายังมีชีวิตหรือยังสด
อาทิเช่น
หมายความว่านี่ตัวอย่าง
นะโอเค
นี่
นี่นะฝาหอยอัน
คุณ โป๊ะ
ดูนะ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 
นี้นะฮะอันนี้นะฮะ โป๊ะ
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 ถ้าหุบแล้วมา
ก็เริ่มหุบลง
ถ้าเขาหุบก็แสดงว่าเขายังไม่ตาย
ดูนี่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 
นี่
นี่
โป๊ะหลบลง
ดูตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ
โอ้โหนั่นน่ะนั่นน่ะ
โป๊ะ ต่อไปนะครับวิธีการล้างให้สะอาดนะครับเทน้ำเปล่าลงในภาชนะอะไรก็แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นก็เทหอยลงไปในน้ำครับและใช้สากที่ใช้กับครกเนี่ยแหละครับจริงๆครับในการที่จะช่วยนะครับเหมือนกับกระแทกหอยที่อยู่ในน้ำเพื่อทำให้ความสกปรกและดินออกไปง่ายนะครับโดยการวนนะฮะถ้าเป็นภาชนะกลมๆจะดีกว่าโดยการวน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 ตามแล้วก็เอาสากสวนสักนิดนึงวนสวนเพื่อเวลาน้ำมันหมุนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ
อ๋อก็คือหมุนให้น้ำวนมันเป็นตัวปั่น
พูดง่ายๆให้มันกระทบ เปลือกหอยให้มากที่สุด
แต่ว่าถ้าวิธีที่หนูล้างนะตอนเด็กก็คือทำแบบเนี้ยเนี่ย
เพื่อจะได้
แต่ว่าเขากลัวเจ็บมือบางคนมือเขานุ่มไง
ฮะ
ใช่
บางคนเขาเป็นคนมือนุ่ม
อ๋อ
ไม่ใช่มือแบบคุณมือของคุณนี่กระดาษทรายเบอร์5อายอ่ะ
ครับ
โอ้โห โหหยาบมากเลย
อันนั้นเ
หยาบมากเลย
ไม่นับไม่นับ
มื่อใช้สากเสร็จเรียบร้อยเห็นว่ามันเริ่มสะอาดขึ้นก็ไปเทน้ำออกใส่น้ำใหม่มีเคล็ดลับเพิ่มเติมคือขยำข้าวสุกลงไปแล้วคราวนี้แหละครับคุณจะใช้มือก็ได้
อ่า
นะฮะสมมุติว่า
นี่เหรอใส่น้ำใหม่เหรอ
ย้ายหอยมาฝั่งนี้ย้ายหอยมาฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวมันมองไม่เห็น
อ๋อ แล้วใส่ข้าวสุกลงไปด้วยเหรอ
ใช่ครับเพราะข้าวสุกเนี่ยจะเป็นตัวช่วยขัด
ใช่ครับ
สีของฝาหอยให้มันขาว
ขัดผิว จริงอ่ะ
จริงครับเพราะมันเข้าไปตามซอกตามซอยนิดๆหน่อยๆข้าวสวยที่
ข้าว เดี๋ยวข้าวสุกนี่คือข้าวสวยนะคุณผู้ชมข้าวสวยเนี่ยที่เรากินกันเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไป
เขาบอกให้ใส่ลงไป
เอาพอแล้วสมมุติเป็นตัวอย่าง
ลองนี่ลองใส่ ใส่เลยได้ลองใส่ดิ
ใส่ลงไปเลยครับอาจจะต้อง
ใส่หมดนี่นะ
หมดครับ
ไหนลองดูดิ
อาจจะต้องเสียเยอะหน่อยสมมุติว่าเราบีโดยที่เอาข้าวสุกเนี่ย
อุ้ยออกจริงอ่ะ
ไปบดกับบริเวณที่เปลือกหอยแครง
ท่านผู้ชมดูนะ มันออกจริงนะ
ออกจริงอ่ะ
และข้าวสุกนะดำปีเลยนะ
ใช่
ข้าวสุกพอหลังจากที่ทำนี่เสร็จแล้วก็ไปต้มเป็นข้าวต้มกิน
แล้วก็ ทำข้าวต้ม
ไม่เอา
นี่
สกปรก
ท่านผู้
กินไม่ได้กินไม่ได้
ชมดูฮะขาวขึ้นทันตาเห็น
จริงๆนะมันขาวจริงนะท่านผู้ชม
นี่คือวิธีง่ายๆนะครับหลังจากนั้นเปลี่ยนน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนำหอยแครงที่เปลือกขาวสะอาดแล้วเนี่ยมาแช่อีกครั้งหนึ่ง
นี่ตัวอย่าง
แต่ว่าวิธีการแช่ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับ
นี่คือตัวอย่าง
ใส่เกลือ 1-2 ช้อนโต๊ะ
อ๋อ
แช่ไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมงเพื่ออะไรรู้ไหมเวลามีเกลือปั๊บเนี่ยหอยเนี่ยก็จะรู้สึกระคายเคืองเขาก็จะอาคายที่โคลนออกมาจากข้างในทำให้ไม่เหม็นโคลนนะฮะตอนนี้ต้องใช้เวลานะขั้นตอนนี้
นี่ อ๋อ อันนี้ขั้นตอนที่ต้องใช้ไว้1-2 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเอาง่ายๆอย่างน้อย1 ชั่วโมง
1ชั่วโมง 1 ชั่วโมงใส่เกลือลงไปด้วย
นะ ใส่เกลือลงไปด้วยประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ
แค่นั้นนะไม่ใช่ว่าใส่เกลือลงไป1 ถุงนะ
ไม่ใช่งั้น
จะกลายเป็นการทำหอยเค็ม
<laughs> เพื่อให้เขาระคายเคืองอ้าปากแล้วโคลนจะได้ออกแค่นั้น
เพราะฉะนั้นเวลาที่หอยระคายเคืองจะเป็นไงผมใส่เกลือไปปุ๊บ
ปึ๊บ
อ๋อ
<laughs>
ถูกต้องถูกต้อง
มาถึงขั้นตอนในการต้ม
เดี๋ยวนะฮะแต่นี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นก่อนว่าพอเราล้างกันอย่างนี้ด้วยวิธีเอาข้าวมาแล้วปุ๊บ
ขาวเลยอ่ะ
เนี่ย
มันขาวเลยเห็นไหม
ใช
นี่
ให้เห็น
่
อย่างนี้เราเรียกว่าหอยขาวเลย
ผลลัพธ์ก่อน
ขาวทันที
สะอาดละ
จริงๆนะไม่น่าเชื่อนะ
พอระดับหนึ่ง
นะครับ
วิธีนี้ดีมาก
มาถึงขั้นตอนในการต้มครับง่ายๆตั้งน้ำให้เดือดครับหลังจากนั้นใส่น้ำส้มสายชูสัก2
ครับ
ช้อนโต๊ะ
คุณจะพูดภาษาบ้านคุณก็ได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรใส่น้ำส้ม
<laughs> นะ สายชู
ไม่ใช่ฮะคุณตั้งใจจะพูดว่า
<laughs> สายชู
น้ำส้มสายชู
ตั้งน้ำให้เดือดใส่น้ำส้มสายชู2 ช้อนโต๊ะคน
อ๋อ
ครับ
ให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นนะฮะก็นำไปลวกครับวิธีการลวกถ้าอยากที่จะให้แกะง่ายใส่พริกลงไป10 เม็ดไม่รู้ว่าเกิดปฏิกิริยาอะไรใส่พริกลงไปด้วยจะทำให้แกะง่าย
มัน เหรอ
นะฮะง่ายๆ
ไม่ใช่ผมว่ามันอารมณ์เดียวกับเมื่อกี้ที่ใส่เกลือพอใส่พริกไปแล้วหอยเผ็ดหอยก็
ครับ
เผ็ด
<laughs> เคล็ดลับอีกทีนะเวลาต้มน้ำส้มสายชู2 ช้อนโต๊ะพริกนะครับทุบนิดหน่อย
10 เม็ด
10 เม็ดใส่ลงไป
ครับ
แล้วพริกจะช่วยให้แกะง่าย น้ำส้มสายชูจะทำให้กรอบนะหอยแครงจะหวานวิธีการต้มนะครับง่ายๆเลยนะผมมีอยู่ทั้งหมด4 ขั้นตอนครับถ้าใครที่ชอบประมาณว่ามีเลือดอาบ
ไหนเลือดอาบเลือดอาบมานี่เลือดอาบมานี่เลย
เลือดอาบเลือดอาบ ยังไงพูดก่อนพูดวิธี
20 วิต้มเอาลงไปครับ20
นี่
วิเอาขึ้นเลย
น้ำต้องสุกใช่ไหมน้ำเดือดใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
น้ำเดือด20 วิเลือดอาบอ่ะต่อไปเลยต่อไปเลย
เลือดอาบเลยต่อไปนะครับ30 วินี่ก็ยังเลือดอาบแต่ไม่มากสักเท่าไหร่นะฮะยังแลๆอยู่แต่เป็นมีเดียม 30 วิ
มีเดียมแล้ว 30วิ
คืออันนี้นะครับ30 วิ 30 นี่
นะฮะแต่ถ้า 1 นาทีนี้สุกแล้วแต่ยังสุกไม่จัด ยังไม่ถึงขนาดเนื้อคงเนื้อแข็งเนื้อเด้งมากยังสุกแต่นุ่มๆแต่ถ้า2 นาทีสำหรับคนที่เพิ่งหัดกินหอยอาจจะไม่ชอบกินคงกินข้าวอยากให้มันเนียนจริงๆ
2 นาที
สุกแน่ๆเปิดมาปั๊บเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วค่อนข้างแข็ง
เพราะฉะนั้น2 นาที1 นาที30
ครับ
วิและ20 วิ
20 วิ
ถูกต้องเคล็ดลับนะครับเมื่อคุณนำขึ้นมาแน่นอนนะครับหอยนั้นจะอมความร้อนคุณจะต้องไปแช่ในน้ำเย็นหรือน้ำแข็งได้เลยเหมือนกับน็อกน้ำเย็นทันทีเนื้อหอยจะไม่หดจะ
โอเค
อ๋อ
กรอบอยู่ตลอดเวลาตัวเท่าไหนเท่านั้นเลย
เด้ง
เพราะ
ไม่ฉะนั้นมันจะสุกไปอีกครับ
คือต้องให้มันโดนเย็นๆมันจะได้กรอบ
ครับ และหยุดการสุกถูกต้องครับ
และหยุดการสุก นี่คือวิธีการรับประทานเลือกทั้งหมดเลยโอ้วันนี้ละเอียดมากๆเลยไม่น่าเชื่
ครับ แล้วได้ประโยชน์
อว่า
เนี่ยชอบนี่1 2 จะได้เลย
ใช่ผมชอบเรื่องไอ้เรื่องของสาก
เข้าสุก
ทำความสะอาด
กับข้าวสุก
ครับใส่ลงไป
แล้วข้าวสุกที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปไหนครับ
ทำข้าวต้มฮะ
ทำข้าวต้ม ตายเลยตายเลยนะ
เสร็จแล้วก็ แกะหอยแครงใส่เป็นข้าวต้มหอยแครง
ตายเลยนะพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ต้มยำปลาหมอทะเลครับ
รสชาติกลมกล่อมแน่นด้วยกันทั้งหมด
เนื้อมันอร่อยมากเนื้อมันแน่นมากๆเวลาที่เอาไปทำปุ๊บมันจะกรอบไม่กรอบ
ถามคนที่เขารู้ดีกว่าครับ
มันจะกรอบครับ
ครัวคุณต๋อย